เนี่ย ลูกสาวเก็บซอย ทีมงานเขาจ้ะทีมงานเก็บ ทีมงานเก็บผักขี้เหล็ก อันแม่แม่เป็นคนถ่ายวิดีโอลูกสาวเป็นคนเก็บนะจ๊ะคนแล้วเอ้ยเก่งเว้ย หันหน้ามาดูล่ะ มาหันหน้ามาสวัสดีกันนะ <laughs> อายกล่องจ้ะ ขี้อาย ขี้อาย น้องมิ้นนี่แม่เอาเอานี่ เอานี่เด้อ นี่เอาตัดเอาจับน้ำเนี้ยตัดแม่โอ้ยอย่าให้มันหล่นลงพื้นเหรอเนาะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยน้ำ เอาใส่คู่เฮา ไป สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ๊ะ จ้ามื้อนี้อ่าแมวสีไอ้ ผ้ามาเก็บผักขี้เหล็กนะจ๊ะ แล้ว อันนี้เป็นในบ้านแมวนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งบ้านก่อน อันนี้เป็นในน้ำประปาของหมู่บ้านนะจ๊ะนี่ เขาเจ้าสิปั้นน้ำขึ้นมากรองเนาะแล้วก็ จ่ายให้อ่า ประชาชนอยู่ในไอ้หมู่บ้านนะจ๊ะ อันนี้เป็นอ่า อันนี้เป็นบ้านแมวนะจ๊ะเดี๋ยวแมวสิพาไปเก็บเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่ามันบ่ไกลเนาะ เดี๋ยวหันไปเบิ่งปลาต้นผักขี้เหล็ก เนี่ย ต้นผักขี้เหล็ก ก็มีอ่านู่นนะจ๊ะเป็นต้นผักขี้เหล็กมาด้วยนู่น เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักขี้เหล็ก ไป ลูกสาวไปเก็บถา งาม ฝนตกใส่แล้วมันงามเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกไว้ไอ้นี่เนาะจ้ะ เนาะ เนี่ยกำลังงามเลย อันแม่เราบอกให้เอากรรไกรมาตัด แต่ว่าแม่ถือกล่องโอ้ย นี่เนาะ แม่บอกให้เก็บใส่กับคูนี่ ใส่กับคูนี่ แม่สิเก็บแล้วก็สิต้มเอาไปนั่นเนาะ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเบิ่งบรรยากาศเนาะอันนี้เป็นน้ำน้ำประปาของหมู่บ้านเนาะจ้ะเนี่ยของหมู่บ้านเนาะ อันนี้เนาะเพิ่นสิปั้นน้ำจากตรงนี้เนาะจ้ะเนี่ย เนี่ย เพิ่นสิปั้นน้ำสาจากตรงนี้เนาะจ้ะขึ้นมานี่เนาะนี่ท่อเนี่ย เพิ่นสิปั้นน้ำขึ้นมานี่เพื่อมาเข้าถังอยู่อันนี้เนาะ แล้วก็ อ่าเพิ่นก็จะกรองเนาะจ้ะผสมคลอรีนผสมนั่นผสมสี ให้มันไอ้นั่นเนาะ แล้วก็สีจ่ายให้แต่ละบ้านใน จ่ายให้ประชาชนในหมู่บ้านใส่กันเนาะจ้ะเห็นเนาะถ้าลังปีอ่ะถ้าช่วงฝนเนี่ยถ้าฝนมันดีนะจ๊ะ ไอ้ช้าตรงนี้เนาะ น้ำก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะจ๊ะแต่ว่าปีนี้มันแรง ยังฝนบ่ยังยังถือว่าบ่ดีนะจ๊ะเนี่ย น้ำ แต่ว่าน้ำขุ่นหน่อยๆนึงน้ำบ่ค่อยใส เอาลูกสาวแมวเก็บอยู่เราเก็บผักขี้เหล็กปะนี่ แม่สิเก็บแล้วก็สิเอาไปต้มเนาะ ต้มแล้วแม่สิเอาไอ้ เอาไปใส่ไอ้ ต้มจากบ้านไปเนาะจ๊ะแล้วจะเอาไป ไปแกงอยู่ไอ้ชลบุรีเนาะแม่จะเอาไป หมองเฮ็ดงานนะจ๊ะอุ้ยมึงดูหยอดงามงาม หยอดงามเนาะจ๊ะเนี่ยเพราะมันเป็นหนาฝนเนาะคนบ่ค่อยกินกันเขาจะบอกว่ากินไอ้มันหนาฝนมันสิเจ็บท้องเนาะ จ้ะก็ได้มาเก็บเอา แม่ก็เลยมาเก็บเอาไปอันเนาะ เนี่ย งามจ้ะ อันนี้เขาเจ้าบ่หวงเลยจ้ะนี่ใครอยากก็มาเก็บเอา เนี่ย เขาเจ้าปลูกไว้ให้ คนในหมู่บ้านเนาะ เนี่ย โอ้ย งามคัก
พ่อบ่ส่ำ
เออซ้ำนั่นแหละเออนั่นแหละ เอา ไป ยอดงาม งามคัก เออว่าแม่นแม่ว่าที่บ่ถือกับครูมา เนี่ย เจอเต็มกับครูนี่แหละ <laughs> มึงจะเอาหลายแถววะติ
สองสามคนใส่หลาย
เออ เอาน้องมินมาเก็บมาถือกล่องอันนี้เด้อ
ที่แบบเปียก
นี่เป็นบ่ นี่ อันนี้อัน บ่มีแค่นี้แล้วจ้ะคุณ นู่น ตรงนู้นก็แม่นหมดจ้ะถ้าเป็นช่วงนานาแล้งอ่ะ ไอ้มันสิบ่ค่อยมีมีมียอดเนาะจ้ะเพราะว่าแบบคนกินหลายเนาะ ช่วงเนี้ยกินกินได้อยู่แต่ว่าคนกินบ่ค่อยกินกันเนาะจ้ะ มันก็เลยแบบถือฝนแน่แล้วก็คนบ่ค่อยกินมันก็เลยงามเนาะจ้ะเดี๋ยวจะน้อยอ่ะเขาเจ้าสิเดี๋ยวก็ตัดลงเนาะเดี๋ยวเขาเจ้าก็ตัดแล้วมันสิแตกไหม แต่ว่าถ้าหนาแล้งเนี่ย ผู้ใดสาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะ เอาไปแกงใส่หนังเนาะจ้ะแซ่บ แล้วเดี๋ยวแม่เก็บผักขี้เหล็กก่อน นี่เนาะ จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวซอยลูกเก็บก่อน ซอยลูกสาวเก็บผักขี้เหล็กก่อนจ้ะไป เนี่ยลูกสาวเก็บซอย ทีมงานเขาจ้ะทีมงานเก็บ ทีมงานเก็บผักขี้เหล็ก อันแม่แม่เป็นคนถ่ายวิดีโอลูกสาวเป็นคนเก็บนะจ๊ะคนแล้วเอ้ยเก่งเว้ย หันหน้ามาดูล่ะ มาหันหน้ามาสวัสดีกันนะ <laughs> อายกล้องจ้ะ ขี้อาย ขี้อาย น้องมิ้นนี่แม่เอาเอานี่ เอานี่เด้อ นี่เอาตัดเอาจับน้ำเนี้ยตัดแม่โอ้ยอย่าให้มันหล่นลงพื้นเหรอเนาะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยน้ำ เอาใส่คู่เฮา ไป มื้อนี้อันแมวมาบ้านอีกเนาะจ้ะ มาบ้านอีก มารอบแรกอะเก็บไปเนาะจ้ะ ได้ประมาณแกงหนึ่งน่ะแซ่บเนาะจ้ะ เสียดายว่าเอาไปหน่อยโพดมื้อนี้มาเอาใหม่อันนั้นเนาะจ้ะแมวอันนั้นบ้านแมวจ้ะนะ อันนั้นบ้านแมว เนาะแค่อยู่แค่นี้จ้ะอยู่ใกล้ๆนี่ ย่างมาซ้ำนี่ หมดไปพ่อได้ย่างไปทางนั้นบ่ คุณทีมงานเฮาโอ้ย เก่งคือหยังนี่ มาซอยแม่เก็บผักขี้เหล็ก <laughs> เขาจะเอาเต็มคุนั่นแหละจ้ะนั่นสิพ่อ ไว้ต้มกินหลายๆมื้อ งามงาม เดี๋ยวนี่เด็ม เนาะ นู่น ใส่ไอ้เส้นร่อนก็ได้เส้นอิหยังก็บุญเส้นเนี่ย ว่า
แม่บ่เห็น
ไหน ไหนเอาจากนั้นมันบ่เห็นเอาตัดเอา อืม
เขาบ่เห็นเมื่อตา
เมื่อต้นเป็นคนเก็บ
เมื่อท
ใส่อันนั้นก็เลยนะจ๊ะเส้นร่อนเอ้ยยังเขาเอิ้นบ้านยังก็บ้านนู้นเขาเอิ้นเส้นร่อน บุญเส้นเนาะจ้ะ ใส่บุญเส้นก็ได้ แต่ไอ้แมวมากินไอ้มักใส่ไอ้นั่นเนาะ แกงใส่หนังเนาะจ้ะ หนังวัวเนาะจ้ะ
แม่
นี่ ได้หลายแล้วจ้ะเนี่ย ได้หลายแล้วเดี๋ยวสิออกไปย่างเบื้องนอกก่อน น้องมีออกไปทางนั้นไหม
แม่
เอาใส่ ไปยัง เดี๋ยวย่างไปเบิ้งทางพุ่นก่อนจ้ะบัดนี้ยิบให้เบิ้งทางนั้น
ตัดผมนะ
นี่เมื่อจะควงเด้
เดี๋ยวจะตัด เก็บเก็บ ไม่ไปไหนแล้ว
โอ้ย เด้
เออไม่ก็อยู่ได้ ตา แต่นะ ตาจีโต ตาจี เนี่ย ผีบ้าไม่ได้ใส่หนู
<laughs>
ไม่เคยเห็นผีบ้า
มันมีเพียบ่ละเมื่อย
เมื่อเขามาเมื่อก็ว่าเห็นเลยแม่แม่
อ๋อตอนนี้มันบ่ค่อยงามตอนนี้มันแห้งๆ ไปทางนอกไปทางนอก
เห็นได้อยู่
ข้างนอก นี่เนาะ โอ้โอ้โอ้ ทางลุลัง อันไหนไม่เพียอย่าเอาเด้อ นี่ แม่นหมดเด้อจ้ะนี่ พูดน่ะ นู่นแม่นหมด เจ้าบ่กินมาเลยงาม เจ้าบ่ค่อยกินกันช่วงนี้ นี่น้องมิ้นเห็นไหมเกี่ยวไหมน่ะ เออ นั่นแหละ น่ะ เมียถ่ายวิดีโออย่างเดียวลูกเป็นคนเก็บ <laughs> อืม
อืม
เฮ้ยบังกล่องเลย เก็บเอาเก็บเอา
ตัดไป
อันนี้แตกไหมตอนนี้เนาะงาม มารอบนั้นมันไอ้ฝนมันตกเนาะยังเปียกๆเลยนุ่มไอ้แมวมาเก็บเนาะ อันนี้มันแห้งแล้ว อันนี้มันแห้ง อืม นู่น นี่ พอแล้วนะจ๊ะเต็ม เต็มคุ กลับบ้านเฮาบ้าน นี่เนาะ นี่นะจ๊ะนี่ แม่นหมดนะจ๊ะนี่ นู่นยาวไปถึงนู่นใครอยากกินก็มาเก็บได้นะจ๊ะเขาจะบ่ห่วง แต่เพิ่นปลูกไว้ให้สำหรับ คนเอ่อในหมู่บ้านนะจ๊ะ ป้าเดี๋ยวเฮาสิย่างกลับบ้านเฮาไปเด็ด ผักขี้เหล็กนะบ้าน ไป นี่นี่บ้านแม่อยู่นี่ โอ้ยสั่น
มาดูกันติดต่อไป หืม
พ่อเหรอแม่ ได้กระถางหนึ่ง ไปใส่ ไป เดี๋ยวเขาจะไปเด็ดไปเนี่ย อันนี้ที่เด็ดมาแล้วเนาะจ๊ะเนี่ย เออที่เอาอันที่เก็บมาแล้วเนาะเนี่ยเนี่ย นี่เนาะ เดี๋ยวก็จะเอามาเด็ดนะจ๊ะเนี่ย แม่กำลังเด็ดเด็ดเราจะเอาไปต้มนะจ๊ะบัดนี้ เด็ดเด็ดเอาแต่ใบอันเดยหยอดอ่อนมาเนาะ อันใดแก่เขาก็บ่เอานะจ๊ะ ได้กระคุหนึ่ง ได้คุหนึ่ง แล้วเบิ่งต้มออกมาสิได้หลายปานใด เดี๋ยวเด็ดก่อนเนาะ ได้หลาย เนี่ยอันนี้เด็ดแล้วเนาะจ๊ะเนี่ย ได้หลายคือกันเนาะ เนี่ย อันนี้ค่ะเด็ด เบิ่งต้มออกมาเนี่ยสิได้หลายปานใด อ่อนงามมีแต่หยอดอ่อนๆนะจ๊ะเนี่ย เนี่ย จะไปต้มน้ำขมออกจากสองน้ำนะจ๊ะ อันอันนี้เด็ดแล้วนะจ๊ะเนี่ย อุ้ยได้หลายเนี่ย นี่นะจ๊ะทั้งหมดที่เก็บมาที่แม่เก็บมาเนาะคุไอ้ถังเขียวอันนี้เก็บมาแล้วแล้ว อันนี้ เนี่ยเหลือแตะกิ่งไอ้ แก่ๆมันจะเอาไปทิ้ง อันนี้จะไปต้มนะจ๊ะบัดนี้ เนี่ย แม่จะต้มน้ำขมออกสองน้ำเนาะ แล้วก็จะปั้นปั้นน้ำออกนะจ๊ะแล้วก็ใส่ถุงแม่จะเอาไปกินในชลบุรีน้ำเนาะไปไปไปตะแกรงนะจ๊ะแล้วใส่ไอ้ตู้เย็นไว้เนาะเก็บได้หลายมื้ออยู่ จ้ะเดี๋ยวถ้าเกิดทายไอ้ตอนต้มได้แม่จะทายเบิ้งเนาะจ้ะ ก็บ่แน่ใจกันเดี๋ยว
หยุดหยุดหยุด
รอเบิ้งนะจ๊ะเนาะ
หยุด